เราจะมาทำคลิปสอนหน้าเกลียวกันนะครับท่ากากาสำหรับคนเทพ เย้เท่เย้ ท่านี้เหรอ ก็ต้องทำลังกาหน้ากอดรอบได้ก่อน แล้วทีนี้ก็มาทำก่อนอย่างเงี้ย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 
ยังไงกอดยังไงนะกอดยังไงนะ เหรอ
แล้วก็ทำลังกาหน้าเหยียดครับ เหยียดที่เหี้ยเลยแบบ
เหยียดยังไงครับเหยียด โอ้โหเหยียด
โหแบบเหยียดที่เหี้ยเลยอะ แล้วจากนั้นก็มาบิดครึ่งรอบเว้ย
บิดยังไงครับ
บิดครึ่งรอบบิดอย่างนี้ครับ
เกียวใช่ปะเกียว
เนี่ยครึ่งรอบ
ต้องกินอะไรครับโปเต้
แล้วกินโปเต้แล้วเกียวเร็วเหี้ยเลยครับทีนี้พอได้ครึ่งรอบแล้วใช่ไหมก็จะบิดรอบนึงครับบิดรอบนึงทางนี้ครับ
เหยียดแค่
นี่ครับรอบนึงครับจากนั้นพอรอบนึงเทพไปใช่ไหมครับก็มาเจอรอบครึ่งครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รอบครึ่งทำนี้ครับ นั่นแหละครับจบมาดูครับ กอดค้างมาเลยครับหันหน้าค้างมาเลยทำตัวตรงๆครับ
ไปจัด
สอนโคตรนานเลย เฮ้ยแค่เราไปกี่นาทีเอง
เหยียดแค่
สามเอาเลยครับ
เอาละครับวันนี้เราจะมาฝึกลังกาหน้า 540 แรงม้า วิธีการทำดู อันนี้เราจะจำลอง สมมุติว่าเราวิ่งมาใช่ไหมวิ่งมาแบบว่าสุดแรงใช่ไหม พอเราจะเก็บรอบปุ๊บให้ชูมืออย่างนี้ นี่สมุด อันนี้คบเพลิง <laughs> พอถือเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็เก็บลงมาทางนี้ เอามาชนกัน เอามารวมกันตรงนี้ จากนั้นก็เงยหน้าบิดทางนี้ เอาศอกเนี่ยศอกมันเป็นเหมือนท่ามวยไทยอ่ะกวางเหลียวหลังอ่ะที่แบบอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเก็บไป พอมันเก็บเสร็จมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่คือเราลอยอยู่ประมาณนี้ พออยู่แล้วนี้ปุ๊บเราก็บิดเลยปุ๊บ มันก็จะกลับมาครบรอบแบบนี้ มาดูตัวอย่างกัน แบบนี้แหละ 540 ของแท้